นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้กำกับโจ้ นักโทษชายโจ้คนนี้เนี่ยเมื่อจับผู้ต้องหามาแล้วเนี่ยก็มารีดเอาถุงดำคลุมหัวรัดไปรัดมาสิ้นลมหายใจขาดใจตายแล้วคลิปอันนั้นก็เลยเป็นตัวที่มัดถ้าไม่มีคลิปอาจจะดิ้นได้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่คงช่วยเหลือกันถ้าเป็นผู้ค้าเขาก็จับมาแล้วก็ตบซ้ายตบขวาแล้วก็ขู่เฮ้ยมึงจ่ายกูมาห้าล้านสิบล้านถ้ายอมจ่ายห้าล้านสิบล้านหรือสามล้านสี่ล้านตกลงกันได้ข้อหามียาไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายก็จะถูกลดลงมาเป็นมียาไว้เพื่อเสพเป็นการกระทำบ่อยมากในขณะนี้ในชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจในประเทศไทยท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้ได้เงินมาสามล้านห้าล้านสิบล้านแล้วแต่ว่าเจ้าที่จับนั้นใหญ่หรือเล็กแค่ไหนเหี้ยไหมผมว่าเหี้ยมากๆ โจ้มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการสังคมมากก็ตอนที่โจ้มาเจอเมพิชชนาธสาขากรเชี้เห็นว่าสารวัตรโจ้เป็นคนที่ชอบโด่งชอบดังเป็นคนที่หลงไหลในเงินตรามากตอนหลังเขาไปอยู่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดอยู่ได้แค่ปีเดียวกระโดดตัวเองเข้าไปเป็นรองผู้กำกับสืบสวนอยู่ที่สสภ.เมืองพิษณุโลกผมเป็นตำรวจผมเก็บเงินอยู่กับตัวไม่ได้แต่ผมมีเงินฝากไว้กับนอมินีผมสองร้อยสามสิบล้านบาทบวกราคาบ้านอีกประมาณสองร้อยกว่าล้านรถอีกร้อยกว่าล้านเบ็ดเสร็จเฉพาะที่เห็นเห็นและคำพูดเขาออกมาเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณมูลค่าทรัพย์สินเขาประมาณ ห้าร้อยล้านบาทคนที่เจริญเติบโตมาเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบเจ็ดจู่ๆมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไงแหล่งข่าวก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนทำหากินเป็นแต่ทำหากินในเชิงสีเทาท่านผู้ชมก็คือผู้กำกับโจ้ก็ใช้วิธีการไปซื้อรถจากมาเลเซียมาเอาข้ามแดนเข้ามาแล้วก็มาแจ้งความให้ศุลกากรจับเข้าไปจับเข้าไปเยอะๆก็มีการประมูล ตัวช้างมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วผู้กำกับโจ้มันก็เห็นสิมันถึงประกาศผมไม่ต้องรายงานโดยตรงให้กับผู้การจังหวัดแต่ผมขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการภาคและเจ้านายที่แท้จริงของผมก็คือผู้บัญชาการพันตำรวจโทต่อศักดิ์ผู้กำกับโจ้เมื่ออยู่นครสวรรค์แล้วกินเงินเก็บทุกเม็ดไม่เหลือเลยบาทหนึ่งก็ไม่เหลือเส้นใหญ่มากแต่ความโลภความเห็นแก่เงินทำให้พลั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่านิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งนิ้วตีนนิ้วมือก็หมดไปแล้วเหลือแต่หัวที่เน่าตัดคอทิ้งไปเลยดีไหมเป็นเพราะว่าตั๋วช้างเป็นเหตุทำให้เกิดคนอย่างผู้กำกับโจ้ขึ้นมาได้ผมเนี่ยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของตำรวจอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปตำรวจซึ่งท่านนายกค้างตึงมาตั้งนานแล้วไม่ยอมทำอะไรสักทีจนกระทั่งมีแต่เรื่องเหี้ยๆเรื่องชิบหายชิบหายออกมาตลอดเวลา คุณธนัทธนากิจอำนวยตอนนี้คนคนนี้กลายเป็นที่ยกย่องชมเชยของเด็กๆสามนิ้วต้นตระกูลโยงไปแล้วเนี่ยก็คือคนที่รับใช้สถาบันกษัตริย์มานานแล้วทีนี้จู่ๆคุณธนัทตื่นขึ้นมาวันหนึ่งมีความรู้สึกเฮ้ยไม่ใช่ละต้องไล่ประยุทธ์ออกแล้วผมเองก็ไปทำผิดกับประชาชนผมไปร่วมกับกปปสผมจะต้องขอโทษพี่โทนี่คุณยิ่งลักษณ์คุณไม่ต้องไปขอโทษเขาหรอกเพราะว่าเขาเป็นนักโทษหนีคดีแต่เผอิญเผอิญคุณเนี่ยเข้ามาตอนไหนไหมคุณธนัทคุณเข้ามาตอนที่บทบาทของเพนกวินรุ้งไม้ไผ่ถูกจับเข้าคุกเพราะกรณีของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขบวนการทั้งขบวนการเนี่ยก็เลยชะงักกำลังหาใครสักคนที่โง่หิวแสงไปตายแทนไอ้พวกอยู่เบื้องหลังคุณปรากฏว่าคุณโผล่ขึ้นมาอีท่าไหนก็ไม่รู้โอ้โหมันเข้าล็อกเลยเป๊ะเลยใช่แล้วธนัทเนี่ยที่คุณพลาดคุณได้ไปแต่งตัวใส่เสื้อนอกสะพายกล้องทำให้คนที่เขาดูกันเนี่ยเขามองว่าคุณกำลังล้อเลียนคุณทำไม่ได้ต่างอะไรกับนายเอมี่คุณไม่ใช่แค่เดินก้าวล้ำเส้นนะคุณลงนรกไปแล้วนะงานนี้นายธนัทเป็นเหยื่อที่หวานโอชะของกลุ่มที่ต้องการจะล้มล้างสถาบันกษัตริย์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วและที่สำคัญคือนายธนัทแม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยว่ามึงกำลังเป็นเครื่องมือของพวกเขา ผมคิดว่านายมงคลกิจหรือนายเต้เนี่ยสติไม่สมบูรณ์เป็นคนบ้าจู่ๆลุกขึ้นมาหาแสงเข้าตัวเองท้านายกรัฐมนตรีชกวางกติกาโน่นนี่นั่นแต่ปรากฏท่านผู้ชมรู้ว่ามีคนกระโดดงับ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 เรื่องของนายเต้ตั้งไม่รู้กี่คนศิระโดดปกป้องนายกฟันดีๆเก็บฟันไว้กินข้าวดีกว่าเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยคนที่สองที่กระโดดงับนักมวยเก่าเพชรพนมณนนทชัยพอดีเจอของจริงเข้านายเต้เลยเงียบไม่ตอบยังไม่ทันไรเลยคนที่สามเสี่ยเฮงของผมสุชาติชมกลิ่นนั่งอยู่กระทรวงแรงงานดีๆกระโดดเข้ามางับอีกเป็นคนที่สามบอกว่าหากดูหน่วยก้านแล้วต้องถามเต้ว่าพี่หนักนะน้องไหวหรือนายเต้ก็เลยตอบว่าชกแบบพี่น้องไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนายกแต่รัฐมนตรีแรงงานไปลดน้ำหนักมาก่อนยี่สิบห้ากิโลพร้อมกันแม่งโคตรเลอะเทอะ <laughs> มันบ้ากันไปแล้วนะงานนี้นายเต้แค่สะบัดเบ็ดไปเฉยๆเนี่ยเหยื่อกระโดดงับกัน สามสี่ คนคนที่หัวเราะอยู่คนเดียวก็คือนายมงคลกิจในขณะนี้